ศาลเลื่อนฟังคำพิพากษาเป็น ยี่สิบ ธันวาคมเวลา สิบโมงเช้านะคะ เมื่อวานบรรยากาศตอนที่จะไปศาลก่อนที่จะฟังว่าศาลเลื่อนเนี่ยแหละค่ะ ก็จะมี เอฟ ซี ของลุงพลป้าแตนไปให้กำลังใจ ลุงพลป้าแตนก็เอาตัดภาพมาเลยค่ะ ลุงพลป้าแตนเองก็เดินออกจากห้องนะคะ แล้วก็มีทางด้าน เอฟ ซี พ่อแม่อะไรเงี้ยค่ะมายืนรออยู่ก็ถ่ายรูปกับพ่อกับแม่นะคะ ของลุงพลที่มาให้กำลังใจลูกชายค่ะ เห็นบอกว่าตามความเชื่อขวาร้ายซ้ายดีก็เลยก้าวซ้ายออกจากห้องก่อนค่ะ ทีนี้พ่อกับแม่ของลุงพลมาให้กำลังใจ ยังไงบ้างอ่ะไปดูบรรยากาศช่วงนี้กันหน่อยค่ะ
อะไรก็ให้ลุล่วงไปด้วยดี เคราะห์และเข็ญก็ขอให้หาย ให้มีแต่เป็นสะพานบุญไปเรื่อยๆ
ให้วิทย์ให้อันนั้นนี่ละโรคภัยแม่น อัน คดีอีหยังก็ได้ว่าสู่ต่อไปอันตัวเนาะเฮาบ่ได้ทำอันใดก็ขอบความบริสุทธิ์นี่ล่ะ ทำไปเรื่อยๆ เออ จะจะได้ ให้ลูกชายมีความบริสุทธิ์นี่ล่ะ
ส่วนยูทูบเบอร์สายลุงพลหรือ เอฟ ซี นะ อย่างคุณแอน เจ้าของช่องแอนแฟมิลี่ก็เชื่อว่าทั้งคู่ไม่ได้ทำผิดอะไรอย่างแน่นอน ให้กำลังใจนะคะ และหวังว่าจะได้รับความยุติธรรมค่ะ และที่เห็นหน้าจอนี้ก็คือ เอฟ ซี ทั้งนั้นเลยนะคะ หลังจากที่รู้ว่าศาลเลื่อนฟังออกไปก็แน่นอนล่ะค่ะ คนก็ยังรอลุ้นกันอยู่ว่าสรุปแล้วเดี๋ยวปลายปีนี้จะเป็นยังไงสำหรับเรื่องของคดี เพราะว่าตามมาสามปีแล้ว ลองฟังดูค่ะ
ก็ เอ่ออยากจะรู้แน่ๆป้าว่าอยากรู้ความจริงอยากรู้ว่าจะเป็นยังไงค่ะแต่ว่าลุงพลป้าแตนก็ เจ็บอาการ ดีค่อนข้างดีนะคะ เราก็ไม่ค่อยรู้อะไรกับเขามากเท่าไหร่นะคะ คือเท่าที่สังเกตดูคือทุกคนมันต้องเครียดต้องคิดอยู่แล้วแหละว่าอยากรู้แต่ว่าเขาก็ เหมือนไม่รู้สึกอะไรเท่าไหร่นะคะเขาก็ปกติอะค่ะ
ตัดภาพไปดูฝั่งแม่กับพ่อของน้องชมพู่กันบ้าง ก่อนไปถึงศาลก็แวะปั๊มคุยกับทนายนะคะ คุยกันอยู่ ยี่สิบ นาที คือแม่เองก็ไม่ได้กังวลอะไรนะคะ หลังจากที่มาทราบข่าวทีหลังว่าศาลเลื่อนฟังก็ ไม่เป็นไร รอได้ค่ะ เพราะรอมานานละ ศาลมุกดาหารออกนั่งบัลลังก์นะคะ เราจะพาไปดูหน่อย หลังจากที่ศาลประกาศว่าเลื่อนเป็น ยี่สิบ ธันวา สิบโมงเช้านะคะ เพราะว่าตอนนี้ร่างคำพิพากษายังไม่แล้วเสร็จ เอกสารยังไม่สมบูรณ์ ทั้งสองฝั่งก็เดินทางกลับที่พักทันที นี่คือหน้าจอภาพนะคะกำหนดเดิมก็คือ สามสิบเอ็ด ตุลาเลื่อนเป็น ยี่สิบ ธันวาย้ำอีกรอบ ต่อมาค่ะ คุณแม่ของน้องชมพู่เองก็บอกว่าส่วนตัวก็ผิดหวังที่เลื่อนค่ะ เพราะจริงๆอยากฟังตั้งแต่เมื่อวานแล้ว แต่ศาลก็มีเหตุผลนะคะ คุณแม่เองก็ไม่ได้ว่าอะไร ก็ยังไงก็ตาม แม่น้องชมพู่บอกว่าเป็นไปไม่ได้ที่น้องจะเดินตามหมาที่เลี้ยงไว้ไปภูเหล็กไฟตามที่เราเคยนำเสนอเนี่ยแหละค่ะ
ครับ
ในมุมมองของแม่นะคะ ก็อยากจะรู้ความจริงสักทีนะคะว่าศาลจะสั่งยังไงลองฟังค่ะ
ตั้งแต่เริ่มคดีของน้องชมพู่มา ครอบครัวเราเหมือนถูกมองว่าใส่ร้ายจำเลยมาตลอด แต่ถ้าทุกคนได้มองได้ติดตามจริงๆแล้วหลายครั้งที่ฝั่งนู้นเขาก็ได้พาดพิงเรา เราก็ยังไม่ได้ตอบโต้อะไร จากประโยคที่แม่ว่าสงสัย ทำให้เรากลายเป็นจำเลยสังคมทั้งๆที่ เราเป็นผู้สูญเสียถูกประณามต่างๆมาตลอดค่ะ อืมหากวิญญาณเขารับรู้นะ ก็อยากจะบอกลูกว่าเอ่อ ให้ลูกเป็นเด็ก เหมือนเดิมอะค่ะ เขาควรจะมีความสุข จริงๆแล้วครอบครัวเราเป็นครอบครัวที่อบอุ่นมากๆนะแม้ว่าจะจนพวกเราอบอุ่นมาก
มีคนให้กำลังใจแม่เยอะนะส่วนคุณพ่ออนามัยพ่อน้องชมพู่เองก็ยังคิดถึงลูกสาวตลอดเวลา แล้วนั่งข้างๆก็คือทนายพิสิทธิ์ไตรเจริญเมธากุลทนายแซมค่ะ ทนายก็บอกว่าเชื่อมั่นในพยานหลักฐานและวัตถุพยานทั้งหมดและเชื่อว่าคดีนี้จะมีความยุติธรรมค่ะ
ครับ ยี่สิบ ธันวาคมนี้นะครับท่านผู้ชมครับก็รอกันประมาณสักเดือนเศษๆครับส่วนทางด้านดาวแปดแฉกเพจนะครับได้เปิดแชทของคุณแม่สาวิตรีครับที่มีการคุยกับผู้ใช้ Facebook คนหนึ่ง นี่ครับที่เขามีการแชร์กันแล้วก็ระบุข้อความว่าลึกๆแล้วก็เสียใจอยู่ที่วันที่ลูกแม่ถูกฆ่าตายอันนี้ข้อเท็จจริงที่พิสูจน์ได้ชมพู่ตายจำเลยคือพี่เขยแต่คนในบ้านนั้นกลับไปให้กำลังใจจำเลยกันหมดเราต้องนั่งมองภาพลูกที่น่ารักเดียวดายในบ้านเพียงลำพังเขาจะเป็นคนร้ายหรือไม่เขายังมีโอกาสได้พิสูจน์ตัวเองแต่ชมพู่และครอบครัววงศรีชานั้นไม่มีสิทธิ์เลือกอะไรเลย ต้องยอมรับความสูญเสียสถานเดียว นอกจากต้องยืนหยัดต่อสู้เพื่อหาความยุติธรรมให้ลูกที่เสียชีวิตไปแล้วที่เหลืออีกสามชีวิตเหมือนตายทั้งเป็นเป็นการสูญเสียที่โหดร้ายที่สุด เมื่อวานนี้คุณแม่สาวิตรียอมรับนะครับบอกว่าแชทนี้เป็นแชทที่คุยกับเพื่อนสนิทที่คอยให้กำลังใจเธอมาโดยตลอดครับ ฝากฝั่งของลุงพลกับป้าแตนบ้างนะครับเมื่อวานนี้มาพร้อมทนายความครับตั้งโต๊ะแถลงข่าวที่โรงแรม นะครับหลังจากที่ศาลนั้นเลื่อนอ่านคำพิพากษาเป็นวันที่ ยี่สิบ ธันวาคม ทั้งหมดก็บอกว่าไม่กระทบต่อการต่อสู้นะครับแล้วก็ทนายความก็ยังเชื่อนะครับว่าว่าลูกความเนี่ยก็คือลุงพลบริสุทธิ์ไม่ได้เป็นฆาตกร แล้วทนายก็บอกว่าน้องเนี่ยเดินตามสุนัขขึ้นเขาไปเองนักพฤติกรรมศาสตร์ระบุว่าเป็นไปได้ที่เด็กนั้นอาจจะถอดกางเกงเองได้แม้ว่าเด็กจะไม่เคยถอดกางเกงมาก่อนเลย ในขณะเดียวกันครับลุงพลก็ได้พูดนะครับตามภาพที่เห็นบอกว่าการเลื่อนฟังคำพิพากษานั้นไม่มีผลกระทบอะไรนะครับส่วนความรู้สึกที่เมื่อวานนี้ได้เจอกับแม่แม่ชมพู่นั้น ลุงกับป้านั้นหมายถึงลุงพลกับป้าแตนนั้นจริงๆก็อยากจะเข้าไปทักทายนะแต่ว่าเรื่องมันยังไม่สะเด็ดน้ำห่างกันสักพักจะดีกว่ารอให้ทุกอย่างนะครับนะมันมีบทพิสูจน์ก่อนค่อยว่ากัน อันนี้ท่าทีของลุงพลนั้นยังไม่ชัดเจนแต่ป้าแตนชัดเจนท่านผู้ชมครับเมื่อวานนี้ป้าแตนบอกว่าวันนี้ได้เจอพ่อแม่ทุกครั้งที่มาศาลก็ถือว่าเป็นปกติดีและทุกอย่างก็ทั้งสองฝ่ายนี่แหละต่อสู้กันคนละแนวคนหนึ่งเป็นจำเลยคนหนึ่งเป็นโจทก์ถูกไหมทางฝั่งของป้าแตนบอกว่าเราเองก็พยายามคืนความบริสุทธิ์ให้ตัวเราเองนะเพราะเราไม่ได้ทำจริงๆส่วนฝั่งนู้นก็หาความยุติธรรมให้กับลูกเขาแต่ป้าแตนชัดเจนตรงที่ว่าเมื่อวานนี้ครับป้าแตนบอกว่าทั้งสองครอบครัวนั้นแตกหักไปแล้วส่วนอนาคตจะดีหรือไม่อย่างไรเธอยังไม่ตอบครับลองฟังกันดูฮะ
นะเราก็หาความบริสุทธิ์คืนความบริสุทธิ์ให้กับตัวเราแล้วก็ครอบครัว นะเขาก็หา หาความยุติธรรมให้กับลูกเขาเพราะฉะนั้นในการต่อสู้ก็ ก็คือเขาก็สู้เราก็สู้ ฉะนั้นทุกอย่างเราก็ ให้มันถึงที่สุดแล้วค่อยว่ากัน แต่ว่า ความรู้สึกทางครอบครัวเนี่ย สำหรับป้านะคือมันแตกไปแล้ว อนาคตจะเป็นยังไง มันก็เป็นเรื่องของอนาคตนะคะ
แถลงข่าวเสร็จนะครับ เอฟ ซี ลุงพลก็ค่อนข้างเยอะนะครับเมื่อวานนี้ก็ตามภาพที่เห็นเอาช่อดอกไม้มาให้ทั้งสามคนทั้งทนายความป้าแตนลุงพลแล้วก็ เอฟ ซี บางท่านก็มาลายเงินที่มีทั้งแบงค์ร้อยมีทั้งแบงค์พันมามอบให้กับลุงพลป้าแตนนะครับมูลค่ากว่า ห้าหมื่น บาทครับยี่สิบธันวาคมนี้ครับพิพากษาฮะ
ครับ นะ